โหมโรงประชามติแก้รัฐธรรมนูญครป.แนะทบทวนคำถามก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ยให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนะครับก่อนที่ตอนหาเสียงก็บอกว่าจะทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนแต่ตอนนี้ไม่ได้แก้ไขให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนนะครับแต่นะครับกำลังจะแก้ไขให้เป็นฉบับของเพื่อไทยเพื่อระบอบทักษิณหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆเรื่องของคำถามประชามตินะครับเพียงแค่ออกมาคำถามแรกนะครับที่จะทำประชามติก็ทำให้มีความขัดแย้งขึ้นมาทันทีแล้วประชามติจะไปได้ไงวันนี้แทนที่จะประชาชนเนี่ยนะครับจะเป็นคนสอบถามว่าเอ๊ะในการตั้งคำถามประชามติจะต้องตั้งยังไงนะครับการที่ตั้งคำถามแบบสองคำถามอยู่ในคำถามเดียวเนี่ยนะครับและเป็นคำถามที่ขัดกันมันจะได้ไหมนะครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เพียงแค่ทางคณะกรรมการนะครับเรื่องของอ่าศึกษาเรื่องของประชามติได้ออกมาก็ทำให้มีเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนทันทีนะครับโหมโรงประชามติแก้รัฐธรรมนูญครป.แนะทบทวนคำถาม ประธานสภาหนุนทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญเต็มสูบโหมโรงชวนประชาชนเตรียมพร้อมให้ออกมาอย่างเสียงปีหน้าสองห้าหกเจ็ดครป.ไม่เห็นด้วยคำถามประชามติแบบรับลวงพางโวยตอนรับฟังไม่ใช่แบบนี้และทบทวนก่อนเสนอครม.ใหม่ปีหน้าแกนนำเพื่อไทยเบรกฝ่ายค้านคิดซักฟอกก่อนปิดสมัยประชุมอ้างเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ใช้งบประมาณเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนายมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาและสภา ประธานสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่า สำหรับปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด เชื่อว่าจะมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสำหรับระบอบประชาธิปไตยอาจจะมีการออกเสียงประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ใช้ในฉบับปัจจุบันซึ่งขณะนี้ทราบว่ารัฐบาลได้มีประชามติแล้วที่จะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำประชามติแต่จะแก้ไขอย่างไรเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลที่จะต้องไปตัดสินใจอย่างไรก็ตามการจัดทำประชามติแม้จะเสียเวลาแต่เพื่อจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีเพราะเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศชาติถ้ามีรัฐธรรมนูญที่ดีเป็นประชาธิปไตยเราก็จะเป็นประเทศประชาธิปไตยและได้สสที่ดี และรัฐบาลที่ดีมาบริหารประเทศอีกทั้งการทำประชามติที่มีเกณฑ์เป็นไปตามพรบการออกเสียงประชามติหากประชาชนมาใช้สิทธิ์ไม่ถึงครึ่งการทำประชามติก็ต้องเดินหน้าใหม่เพราะไม่เป็นผลจะต้องเสียงบประมาณไปซึ่งแต่ละครั้งใช้งบประมาณ สามพัน ล้านบาท อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์กันทุกคนเสียเวลาเล็กน้อยแต่เพื่อประโยชน์อันยาวนานถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์การลงประชามติ รัฐธรรมนูญใหม่ที่จะเกิดขึ้นไม่ได้การ ไม่ได้การจัดทำประชามติอาจไม่ใช่เพียงรอบเดียวโดยรอบแรกเป็นการสอบถามประชาชนว่าควรจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังจากนั้นจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะต้องทำประชามติถามความเห็นของประชาชนอีกครั้งว่าเห็นชอบหรือไม่ซึ่งสำคัญมากฝ่าในการถามความเห็นในครั้งแรกอีกทั้งแม้จะมีประชาชนมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีสิทธิ์แล้วก็ยังต้องมีความเห็นครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้มีใช้สิทธิ์ด้วย ส่วนตัวจึงอยากให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองทุกคน อยากให้เห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนที่ยังบกพร่องเพื่อให้รัฐธรรมนูญที่ดีและสนองความต้องการของประชาชนประธานรัฐสภากล่าว ขณะที่ท่าทีของฝ่ายการเมืองภาคประชาชนต่อการออกเสียงทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นวันเดียวกันนายเมธาเมธขาวรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.กล่าวว่าการที่คณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เตรียมตั้งคำถามประชามติว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่ง บททั่วไปหมวดสอง หมวดพระมหากษัตริย์โดยจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีในเดือนมกรานี้นั้นคป ครป.ไม่เห็นด้วยกับการตั้งคำถามดังกล่าวเพราะเป็นการตั้งคำถามประชามติแบบรับรวงพางไม่ต่างกับการทำประชามติรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ที่ประชาชนรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อนแล้ว ที่ประชาชนรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อนเพราะต้องการการเลือกตั้งและไม่ต้องการให้คสช.หยิบรัฐธรรมนูญฉบับไหนก็ได้มาบังคับใช้ซึ่งเป็นการรัฐประหารซ้ำคำถามประชามติที่ประกาศออกมานั้นเป็นการจัดแถวแบ่งแยกประชาชนที่เป็นคุณต่อรัฐบาลฝ่ายเดียวถ้าประชาชนถ้าประชาชนตอบเห็นด้วยก็เท่ากับไม่ต้องแก้ไขหมวดหนึ่งหรือหมวดสองถ้าตอบไม่เห็นด้วยก็เป็นการมัดรวมประชาชนที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับให้ได้ได้ผลลัพธ์เท่ากับไม่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย นายเมธาให้ข้อเสนอว่าถามที่ตรงไปตรงมาจะชัดเจนที่สุดและสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคือคำถามหลักควรมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และคำถามพ่วงถ้ามีคือให้สสรมาจากการแต่งตั้งเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่เพราะทั้งคำถามกำกวมแอบแฝงก็จะไม่ได้เป็นผลประชามติที่แท้จริงแต่เป็นการออกแบบผลประชามติจำแรงที่เป็นข้อเสนอของภาคประชาชนเกือบทั้งหมดในการรับฟังความคิดเห็นของอนุกรรมการที่ผ่านในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่กรรมการชุดใหญ่กำลังออกแบบกติกาแบบมัดมือชกเอาตามที่ตนเองปรารถนา รักษาการเลขาธิการครป.กล่าวอีกว่ากรอบในการร่างคำถามประชามติที่เตรียมเสนอรัฐบาลในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดยังมีเวลาทบทวนอย่าลืมว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ให้สัญญาประชาคมไว้คือให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งพรรคเคยชูจุดเด่นแก้รัฐธรรมนูญผลักดันให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยจัดการการสืบทอดขจัดการสืบทอดอำนาจเผด็จการสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนและแก้ปมแรกของปัญหาด้วยการแก้รัฐธรรมนูญถ้าตั้งคำถามประชามติกำกวมจะเป็นการทำลาย ทำลายพันธสัญญาของพรรคเพื่อไทยลงไปด้วยที่ผ่านมามากกว่าหกปีภาคประชาชนและพรรคการเมืองทุกพรรคเสนอเคยเสนอการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ฉบับผ่านแค่ฉบับเดียวคือเรื่องสัดส่วนของการเลือกตั้งและระบบรายชื่อที่มีการเตะถ่วงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะมีกลุ่มสสและสวบางพวกไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อต่อต้านการแก้ไขแต่ศาลก็วินิจฉัย กรณีจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเท่านั้นและก็หมดสมัยประชุมไปจนถึงการเลือกตั้งใหม่ ดังนั้นรัฐบาลไม่ต้องซื้อเวลาอีกต่อไปสามารถดำเนินการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทันทีแต่ถ้าเห็นด้วยกับประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกของประชาชนก็ตั้งคำถามประชามติใหม่หรือถ้าไม่เห็นด้วยกับสสรมาจากการเลือกทั้งตั้งทั้งหมดก็ไปกำหนดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าห้าหกที่เสนอรัฐสภาได้ ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในปีหน้าโดยเฉพาะเรื่องการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งและมาตราหนึ่งห้าถึงหนึ่งห้าสองถือเป็นสิทธิ์แต่อาจจะลำบากเนื่องจากรัฐบาลเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้ทำงานและงบประมาณในการดำเนินการก็ยังไม่มีที่ผ่านมาเป็นการเตรียมขั้นพื้นฐานเพื่อรองรับซึ่งทั้งหมดสามารถชี้แจงได้และประชาชนเห็นอยู่แล้วว่ารัฐบาลทำงานอยู่ทั้งที่ไม่มีเงินรองรับ ก็ยังมีผลงานออกมาได้มากในช่วงการเมืองแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้น่ากังวลและปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ต้องทำงานเหนื่อยมาก นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีระบุว่ามีแนวโน้มที่จะปรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เนื่องจากระยะเวลายาวนานเกินไปและควรปรับเนื้อหาให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าจริงๆเราก็พูดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดว่าการออกแบบซึ่งเป็นมรดกของรัฐประหารและรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาจริงๆเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรากำหนดนั้นถูกต้องในยุคนี้เมื่อเวลาผ่านไปแล้วอาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ได้และการที่มีคณะกรรมการต่างๆที่มีอำนาจมากพอสมควรก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการบริหารงานของรัฐบาลที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปต้องยอมรับรับว่าเราต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อนำมาซึ่งสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ควรมีซึ่งเป็นฐานกลไกของคณะรัฐประหารออกไปทั้งนั้นหากนายกรัฐมนตรีมองว่าเรื่องนี้ควรได้รับการแก้ไขเราควรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งตนมองว่าเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก็อาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องมองการไกลในการทำให้ประเทศไทยก้าวหน้ามากที่สุด อันนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างที่บอกว่าคำถามประชามติมันเป็นคำถามรักลวงพรางหรือเปล่าเป็นคำถามแบบมัดมือชกหรือเปล่าเป็นคำถามที่ประชาชนไม่ต้องการหรือเปล่าวันนี้สิ่งแรกที่ต้องเป็นคำถามเดียวเลยนะครับคำถามถ้าบอกว่าเฮ้ยจะมีคำถามหลักเนี่ยก็คือต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีสองห้าหกศูนย์แค่นั้นเลยครับ นะครับไม่ใช่มีต่อต่อต่อท้ายถ้าการต่อท้ายเนี่ยมันเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นการสองคำถามในคำถามเดียว แน่นอนครับสองคำถามในคำถามเดียวและสองคำถามคำตอบไปคนละทิศทางเนี่ยมันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะถามแบบที่นะครับคณะกรรมการนะครับทำประชามติถามก็ถามมาครับคำถามหลักถามเลยว่า ประชาชนต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกสิบใช่หรือไม่ คำถามรองต้องการแก้ไขทั้งฉบับใช่หรือไม่ นะครับต้องการแก้ต้องการแก้นะครับทั้งฉบับกับต้องการแก้นะครับทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสอง แค่นี้เอง เห็นหรือเปล่า แต่วันนี้เอาสองอย่างไปรวมกันมันคนละเรื่องนะครับมันคนละเรื่องเลยครับว่าวันนี้แก้ไขก่อนเอาเรื่องของแก้ไขหรือไม่แก้ไขก่อนแล้วข้อสองเนี่ยแก้ไขทั้งฉบับหรือแก้ไขนะครับอ่าทั้งฉบับแต่ยกเว้นหมวดหนึ่งกับหมวดสองเห็นหรือเปล่าต้องตั้งคำถามแบบนี้ครับ แต่การตั้งคำถามแบบนี้ของรัฐบาลเนี่ยต้องการเพื่อไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ